คู่รักร่วมช่องสาดความหวานจนมดขึ้นหลังเปิดตัวคบกัน เป็นคู่รักร่วมช่องที่หวานเวอร์หลังเปิดตัวคบกันสำหรับพระเอกหนุ่มอ๊อฟ-ชนะพลสัตยา และนางเอกสาวลูกครึ่งอย่างฮาน่า ลีวิส โดยก่อนหน้านี้หนุ่มอ๊อฟได้ออกมาเปิดเผยว่า เรื่องงานวิวาห์ข่าวดีให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า เพราะว่าในจุดนี้ให้มันไปพร้อมกันทั้งสองฝั่งดีกว่าถ้าถามผม ผมก็อยากมีครอบครัวแหละ และคุณแม่ผมก็อายุเยอะแล้ว ท่านก็อยากอุ้มหลานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเป็นน้องคนสุดท้อง พี่คนโตของผมอายุ 40 กว่าหมดแล้ว เขาก็มีครอบครัวแต่ไม่ได้มีหลานให้ท่านอุ้ม ท่านก็จะพูดเลย เปรยเสมอว่าอยากมีหลานนะ มันเป็นเรื่องปกติครับ คนเป็นแม่อายุเยอะแล้วก็อยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีหลานให้ท่านอุ้ม และล่าสุดในอินสตาแกรมของทั้งคู่ได้โพสต์ภาพดินเนอร์สุดหวาน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของฮาน่านั่นเองค่ะ คู่นี้นานๆทีจะมีภาพคู่ออกมาให้ได้เห็น แต่ก็ต้องบอกเลยว่าน่ารักสุดๆเลยค่ะ